การเดินที่ ที่พื้นสนามหญ้าเนี่ยนะคะ เพราะเขามี มีความชื้นต่ำ เขาก็จะนำประจุไฟฟ้าเนี่ยถ่ายทอดได้ดีค่ะ สายดินหรือสายล่อฟ้าเนี่ยที่เขาปักลงไปลึกประมาณไม่ต่ำกว่าสองเมตรเนี่ย ก็เขามีความชื้น ดีนะคะ ประจุไฟฟ้าจะได้วิ่งลงดิน แล้วก็สะดวกต่อการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเข้าสู่โลก ญี่ปุ่นเนี่ยออกกฎหมายนะคะ รองเท้าเด็กเนี่ย ไม่ให้ใช้พื้นยาง เพราะมันจะเป็นฉนวนป้องกันค่ะ ยางเทียมเนี่ยตัดขาด ไอ้ประจุไฟฟ้าจากพื้นดินนะคะ ไฟฟ้าก็จะสะสมในร่างกายเกินควร แล้วก็แก่ก่อนวัย ภูมิคุ้มกันก็ลดลงนอนไม่หลับ ร่างกายจะเสียสมดุลเป็นมะเร็งได้ง่าย ตราบใดที่ความสมดุลของธรรมชาติถูกกีดขวาง ร่างกายจิตใจก็ไม่สบาย ถึงแม้เราจะ หายใจสูดหายใจเข้าลึกๆยังไงก็ช่วยไม่ได้ ถ้าเผื่อเราไม่ถอดรองเท้าเนี่ยสัมผัสกับพื้นดิน ฉะนั้นป้าน้องก็จะ ก็จะเดิน ตอนเช้าอะค่ะ ก็จะเดินเพื่อให้เท้าเนี่ย สัมผัสกับพื้นดินนะคะ มีเวลาว่างป้าน้องก็จะเดิน ให้รองเท้าให้เท้าตัวเองเนี่ยสัมผัสกับพื้นดินนะคะ เช้าเช้าป้าป้าน้องมักจะลงสวน เพื่อนหรือใครโทรมาหาป้าน้องตอนเช้าเช้านี่ไม่ค่อยเจอหรอกค่ะ ป้าน้องจะเดิน เดินที่สนามหญ้า ป้าน้องจะเดินที่สนามหญ้านะคะ เดินเราก็ต้องพยายามให้อกผายไหล่ผึ่งนะคะ อย่าไปเดินหลังค่อม จะเห็นว่า ป้าน้องเนี่ยแปดสิบแล้ว หลังก็ยังตรง เพราะเราถูกฝึกมาค่ะ คุณพ่อเนี่ย เคยเป็นราชองครักษ์ของรัชกาลที่หก คุณพ่อก็จะถูกฝึกมานะคะ พ่อก็ อยู่ไหนก็ต้องมีสนามหญ้า ให้พวกเราเดินค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเผื่อคุณ ให้เท้าเนี่ยสัมผัสกับยอดหญ้าเนี่ย คุณก็จะสุขภาพแข็งแรงไม่แก่ก่อนวัย แล้วก็ไม่ ไม่เป็นมะเร็งนะคะ อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเราก็ทำนะคะ คนส่วนมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีโอกาสสัมผัสหญ้าค่ะ แทนที่จะเป็นสนามหญ้าบ้างก็ลาดคอนกรีตหมด เราใส่รองเท้ายางพาราก็นั่น ฉะนั้นไม่อยาก ไม่อยากแก่เกินวัย มีภูมิต้านทานโรค แล้วก็ นอนหลับสบายนะคะ เนี่ยก็ทำตามป้าน้องนะคะ ขอบคุณค่ะ